สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยครับวันนี้เป็นวันเงินเดือนออกนะครับซึ่งคิดว่าใครหลายคนก็จะได้เงินตรงนี้มาเยอะมากๆเลยนะครับอ่ะซึ่งเดี๋ยวเราไปเปิดกันดูครับว่าของที่เราจะได้ในรอบนี้มีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะอ่าโหมดนี้ก็โอเคอ่ะอ่าตอนนี้ก็ re-rank ไปแล้วนะครับเป็นอ่า Legend นะครับเป็นตำนานสามนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยไปไต่ rank กันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลสิ้นสุดซีซั่นกันนั่นเองนะครับ มา ได้อะไร ชูแวบมาแล้วครับ ฝรั่งเศสครับผม striker ครับ เฮ้ยกิสแมนเหรอ อ๋ออองตวนกิสแมนครับมา กิสแมนได้สี่ล้านอยู่นะเฮ้ยได้เงินแปดล้านครับผม อ่า คนที่สองคนที่สองได้ใครได้ใคร ชูแวบอันนี้น่าจะได้หกล้านเพราะไม่ถึงล้านห้า ไม่ไม่ถึง หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้าน อาร์ ซี เอ็ม พี เอส วี โอ้ไซมอนนั่นเองมา แปดล้านเหมือนกันอะไรโอเคอ่ะ หมดยังหมดยังยังไม่หมดอีกเหรอ อ่ะเหลืออะไรเนี่ยหมดอะไร วี เอส เอ เหรอ ใคร โอ้ไซมอนอีกแล้วเหรอเฮ้ย striker ว่ะ เฮ้ยใครวะ โอ้มาเลย อ่ะ โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราไป อ่ะทีนี้นะครับมาตรงร้านค้านะครับเดี๋ยวเราจะเปิดแพ็คตรงนี้นะครับเป็นอันว่าแบบรอคอยมานานมากๆครับคู่แข่ง division ตรงนี้ครับตรงนี้ครับคู่แข่ง division ครับนี่ก็ตอนนี้ครับได้แล้วนะครับหนึ่งร้อยสิบสามมานะครับเดี๋ยวเราไปเปิดตรงนี้ก่อนดีกว่าเปิดหาหนึ่งร้อยสิบสองก่อนดีกว่าครับเนี่ยครับ มาแล้วครับหนึ่งร้อยสิบสองครับมา เราจะได้ใครหนึ่งร้อยสิบสองที่แบบแพงๆสุดก็คงจะเป็น น่าจะเป็น ที่อยากจะได้นะ ก็เป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับหนึ่งร้อยสิบสองครับมีใครแพงกว่านี้ไหม ไม่น่ามีนะเออน่าจะเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับธงชาติต้องเป็นนอร์เวย์เท่านั้นครับ นอร์เวย์ครับ นอร์เวย์ฝรั่งเศสว่ะ striker ไหมอุ้ยใครวะ เฮ้ยแม็กซิแมง เจ <laughs> แม็กซิแมงนี่มันโอ้โหราคาไม่แพงนะราคามันแบบ เก้าสิบกว่าล้านใช่ป่ะเออโอ้โห มาทั้งทีแบบสักสองร้อยล้านไม่ได้เหรออ่ะไม่เป็นไรครับ มาครับ หนึ่งร้อยสิบสามครับ หนึ่งร้อยสิบสามที่แพงที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นเนย์มาร์นะเนย์มาร์นะครับทุกคนครับ มาครับเราจะมาลุ้นเนย์มาร์ครับผม เนย์มาร์ครับต้องเป็นธงชาติ บราซิลเท่านั้นบราซิล บราซิลเอ้ย <laughs> บราซิลเท่านั้นนะครับบราซิลอ่ะถ้าลองลงมาหน่อยก็กูตัวก็ได้นะเฮ้ยเฮ้ยกูตัวก็แพงกูตัวร้อยสิบสามอ่ะมาร้อยสิบสามแพงสุดกูตัวใช่ไหมกูตัวนี่ กูตัวนี่เออ เฮ้ยสสสเปน ซี ดี เอ็ม บุสเกต เฮ้ยสามร้อยล้านอยู่นะ เฮ้ยสามร้อยสิบเจ็ดล้านว่ะเอาว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องเออมาอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปขายก่อนขายรีบรีบรีบขายรีบขายก่อนดีกว่า นะรีบขายก่อนดีกว่าเฮ้ยร้อยสิบสามอยู่ไหนวะเนี่ย ร้อยสิบสามร้อยนี่ไงโอ้โห คนได้ยังไหมเนี่ย อุ้ยไม่เยอะไม่เยอะทุกคน สองคิวอ่ะมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นสองคิวเฮ้ยบุสเกตดีนะแม็กซิแมงล่ะ แม็กซิแมงเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้โห อ่าลาปากเลยครับผมเมื่อกี้สามร้อยสิบเจ็ดล้านบวกกับเก้าสิบสองล้านเฮ้ยสี่ร้อยล้าน สี่ร้อยล้านครับผมมา อ่ะเนื่องจากว่าเราแบบว่าน่าจะมีความหวังนะดังนั้นเดี๋ยวขอเปิดแพ็คนี้โชว์เลยแล้วกันนะครับทุกคนครับมาวันนี้ไหนๆก็เปิดแพ็คมาแล้วนะครับก็เปิดให้มันสุดนะ อ่ะแพ็คห้าพันเนี่ยครับแพ็คห้าพันเนี่ยครับ <laughs> เราจะมาลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะเฮ้ยแต่คนคนเปิดได้ก็คือเปิดได้จริงๆนะแต่ว่าคนที่เปิดไม่ได้ก็ เปิดไม่ได้แหละ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คนี้ครับ มันเป็นการที่อ่านี่ครับสิบเอ็ดรอบนะครับข้อดีคือมันเปิดได้หลายๆรอบข้อเสียคือโอกาสที่มันจะออกเนี่ยมันน้อยมากๆเลยนะครับมาสองแสงแพงเสมอจะทำได้หรือเปล่าอันนี้สองแสงแล้วนะครับสองแสงครึ่งอ่ะสองแสงครึ่งครับ สองแสงครึ่ง เจ็ดล้านครับเจ็ดล้านอ่ะสองแสนครึ่งเจ็ดล้านครับ สองครับสองแสงนะสองแสงครับ เราไม่เอาเกินนั้นครับสามแสงมันจะเวอร์ไปครับ มันจะเอิ่มไปมันจะเอิ่มไปรู้จักคำว่าเอิ่มไหม <laughs> มันสีบูดแล้ว <laughs> มันจะเอิ่มไปอ่ะสองครึ่งสองครึ่งประมาณนี้ครับสองครึ่งกำลังดีครับผม เฮ้ยได้แต่เงินเหรอ โอ้โห อย่างเกลือ อ่าอีกทีอีกทีสองครึ่งสองครึ่งอ่าหนึ่ง หนึ่งแสงนะฮะ อีกแสงหนึ่งแสงหนึ่ง สอง ครับมาพอให้มันมอดๆนิดนึงนะเฮ้ยมาครับผม ฝรั่งเศส ซี บี ลากัว เฮ้ยได้นะ เจ็ดแปดสิบล้านอยู่นะเฮ้ยแปดสิบแปดล้านครับทุกคน มาครับมาครับแปดสิบแปดล้านครับผม มาครับ เฮ้ยถ้ามันมาแล้วมันจะมาบ่อยๆนะ ถ้ามาแล้วมันจะจะมาบ่อยๆครับ ไออีกทีนี้ครับอีกทีนี้ครับ เฮ้ยเมื่อกี้นี้สูตรคือแบบแสงวูบแสงวูบวูบสุดท้ายวูบสุดท้ายแสงที่วูบสุดท้ายเอ้ยจริงว่ะสูตรนี้ได้ สองแสงแสงที่วูบที่สุดเฮ้ยอย่าบอกว่าเคียรินี่มาอีกสามร้อย <laughs> อ้าว โอ้ เคลินี่มาว่ะเฮ้ยโอ้โหรอบนี้เหลือสองร้อยกว่าล้านอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยแต่ว่าได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้เท่าไหร่วะ จำไม่ได้เหมือนกัน อ่ะประมาณสามสี่ร้อยล้านเอ้ยสองแสงแสงที่วูบที่สองอ่ะ หนึ่ง วูบที่สองวูบที่สอง วูบที่สอง สองนี่พอมันวูบวูบพอมันวูบกดเลยครับ อ้าวสิบล้านอ้าวสิบล้านก็โอเค สิบล้านก็โอเคไม่เป็นไร วูบที่สองวูบที่สอง พอมันดับพอมันดับครับแสงที่สองที่มันจะดับดับเนี่ยก็กดเลยนะไม่รู้เหมือนกันเดาไปงั้นแหละ <laughs> วูบที่สองวูบที่สอง อืมนี่นะครับดับดับแบบนี้นะครับ ไม่ได้ว่ะ โอ้โหสองจุดเจ็ดล้านเองอะทุกคน วูบที่สองวูบที่สองเมื่อกี้หนึ่ง มาครับวูบที่สองหน่อยวูบที่สอง วูบที่สอง วูบมา วอล์กไม่วอล์กว่ะโอ้โหล้านสองเองโอ้โห เมื่อกี้น่าเกลียดเกินแพ็คที่เจ็ดไม่ค่อยดีอ่ะ หนึ่ง หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว สองอ่ะมาเลทนิดนึงเลทนิดนึงเอ้ยไม่ work ว่ะ เฮ้ยเจ็ดล้านอ๋อแต่ก็ไม่ค่อย work ไม่ค่อย work อืมไม่แต่คีเอลินี่โอเคเลยนะเมื่อกี้นี่ห้าพันคีเอลินี่ได้มา หนึ่ง วูบที่สองวูบที่สอง สองนี่ก่อนจะก่อนแสงจะหายไปต้องกดนิดนึง โอ้โหไม่ได้ว่ะ โอ้ยสิบเอ็ดล้านโทนารี่ได้อยู่นะโทนารี่ได้อยู่ แต่ก็ถือว่าไม่ได้มากเท่าไหร่ ได้อยู่แต่ได้ไม่เยอะ อ่าวูบที่หนึ่งวูบที่หนึ่ง วูบที่สองวูบที่สองอ่ามาอย่าให้แสงหมด วอล์กเถอะโอ้โหวอล์กโคตรยากเลยว่ะ โอ้โห อ่ะแพ็คสุดท้ายแพ็คสุดท้ายครับเฮ้ยมันต้องมาละแพ็คสุดท้าย ของแถมน่ะแพ็คสุดท้ายอ่ะ แพ็คสุดท้ายขอขอสามแสงแล้วกันสามแสงนะ อ่าสามแสงสามแสง สอง สองแล้วสองแล้วแสงที่สามสามหมดวูบ ไปอย่างนี้เลยครับแพ็คที่สามมันต้อง เอ้ยอ่ะผลประกอบการก็ประมาณสักน่าจะสักสี่ห้าร้อยล้านอยู่นะได้อยู่นะสี่ห้าร้อยล้านครับกับ ห้าพัน FIFA Point นะครับก็อันนี้ก็ขึ้นตามดวงเลยนะครับนะขึ้นอยู่กับแต่ละดวงของคนนะครับ มาโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับเฮ้ยถึงปะวะถึงสี่ห้าร้อยปะไม่ถึงนะเพราะว่าเคียรีนี่มันสองร้อยกว่าล้านเองนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายไปหาขายของก่อน